หมูปิ้งโบราณมีอยู่3รสรสต้นตำรับ3เกลอเครื่องต้องถึงอันนี้คือชูรสของต้นตำรับ แจ่วมันจะออกเผ็ดหวานจะหอมกลิ่นกระเทียมเจียวขึ้นมาน้ำจิ้มซีฟู้ดก็เผ็ดน้อยแล้วก็ออกเปรี้ยวขึ้นนิดหน่อย คือซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำเร็วสุดประมาณ2ชั่วโมงต้องปิดคือลูกค้าเขาโทรมาสั่งแบบสูงสุดตอนนี้อยู่ที่900กว่าไม้แต่200,000แล้วตอนนี้ ชื่ออ้อมค่ะเป็นเจ้าของร้านหมูปิ้งโบราณเพชรเกษม63นะคะ เราเอาเงินจากที่เราขายรถแบ่งมาลงทุนส่วนอุปกรณ์นี่แหละในบ้านโต๊ะเตาที่เราก็มีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อ ตอนแรกเราก็ขายแค่สูตรต้นตำรับอย่างเดียวเลยอยากทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ดึงดูดลูกค้าเยอะขึ้นก็เลยเริ่มนี่แหละแจ่วกระเทียมขึ้นมา อยากมีอาชีพที่แบบเราอยากทำมันจริงๆด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็ค้นหามันมาตลอดเราทำงานประจำแล้วเราก็เสริมสิ่งที่เราอยากทำมาตลอดแต่มันก็เพิ่งมาปังเอาตอนนี้แหละผลตอบรับดีดีมากดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ มีอยู่3รสรสต้นตำรับ3เกลอเครื่องต้องถึงอันนี้คือชูรสของต้นตำรับมากที่สุดค่ะแล้วก็รสแจ่วกระเทียมเจียวอันนี้เพิ่มเป็นย่างด้วยการราดน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ย่างแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวแจ่วมันจะออกเผ็ดหวานจะหอมกลิ่นกระเทียมเจียวขึ้นมาแล้วก็มีรสน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือย่างด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดน้อยแล้วก็ออกเปรี้ยวขึ้นนิดหน่อยเป็นรสชาติประมาณคนภาคกลางจะหมักวันต่อวันแล้วก็ตื่นเสียบตั้งแต่ตี 3หนึ่งคือเราทำใหม่ของที่ทำสดใหม่ร้อนๆอ่ะคือกินแล้วมันอร่อยแน่นอนอยู่แล้วแหละแล้วเราทำออเดอร์ต่อออเดอร์สองก็คือพยายามจำลูกค้าให้ได้บางคนวันแรกเขาเม้นมาวันที่สองเขาไม่ได้เม้นมาว่าเขาอยากได้แบบนี้ หน้าร้านอ่ะต้นตำรับ7บาทแล้วก็10บาทคือแจ่วกับซีฟู้ดลูกค้าประจำส่วนใหญ่อ่ะคือซื้อแล้วต้องซื้อซ้ำเร็วสุดเหรอประมาณ2ชั่วโมงต้องปิดของหมดไม่พอสูงสุดตอนนี้อยู่ที่900กว่าไม้แต่200,000แล้วตอนนี้ ร้านหมูปิ้งโบราณ by Mr. Grillpock นะคะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านมิราเคิลโครงการ2อยู่ในซอยเพชรเกษม63 บางแคนะคะโทรมาสั่งล่วงหน้ากันก่อนได้ค่ะที่ 0914289880 นะคะ Facebook หมูปิ้งโบราณ by Mr. Grillpock TikTok แม่น้องตะวันที่ขายหมูปิ้งค่ะร้านเปิด 7 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะจะปิดช่วงบ่ายๆนะคะเปิดทุกวันค่ะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ